คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม เราลงทุนหุ้นมาหลายปี เปลี่ยนพอร์ตนับครั้งไม่ถ้วน แต่สุดท้ายกลับรู้สึกเหมือนไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรจริง ๆ สักอย่างเลย เราเปิดแอปดูพอร์ตทุกเช้า หุ้นเขียวบ้างแดงบ้าง ใจเราก็ขึ้นขึ้นลงลงไปตามกราฟ ทั้งที่เราน่าจะเป็นคนควบคุม แต่มันกลับกลายเป็นว่า หุ้นต่างหากที่ควบคุมเรา มันน่าแปลกนะ ทำไมสิ่งที่เขาเรียกว่าการลงทุน กลับทำให้เรารู้สึกเหมือนนักเสี่ยงโชค ทั้งที่เราศึกษาเยอะ ดูข่าวตลอด เข้ากลุ่มเทรดทุกวัน วิเคราะห์งบเป็น แต่ผลลัพธ์กลับยังไม่มั่นคง บางคนลงทุนมา 5 ปี มีหุ้นอยู่ 30 ตัว แต่ถามว่าบริษัทที่ถืออยู่นั้นทำธุรกิจอะไร กลับตอบไม่ได้เกินครึ่ง ถ้ามีคนถามเราว่า ตอนนี้คุณเป็นเจ้าของกิจการอะไรอยู่บ้าง เราอาจตอบด้วยชื่อหุ้น 3 ตัวท้ายที่เพิ่งซื้อมา แต่ลึกๆแล้วเราก็รู้ ว่าคำว่าเจ้าของกิจการที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่มีชื่อเราอยู่ในพอร์ต มันต้องมากกว่านั้น ต้องเข้าใจจริงๆ ต้องศรัทธา ต้องรู้ว่าเราถือมันไปเพื่ออะไร และสำคัญที่สุด ต้องมีความรู้สึกว่า ถ้าทั้งตลาดปิด 10 ปี เรายังอยากถือมันไว้ ผมเคยเจอเพื่อนคนหนึ่ง เขาถือหุ้นแค่2ตัว ทุกครั้งที่นั่งคุยกัน เขาพูดเหมือนเจ้าของบริษัท เขารู้ว่าโรงงานผลิตที่ไหน รู้ว่า CEO คิดแบบไหน รู้ว่าแผน 5 ปีของบริษัทกำลังไปในทิศทางใด เขาบอกผมว่า ผมไม่ได้ซื้อตามกราฟนะ ผมซื้อเพราะอยากร่วมโตไปกับกิจการนี้ ตอนนั้นผมอึ้ง เพราะมันต่างจากสิ่งที่ผมทำมาโดยสิ้นเชิง ผมเทรดเร็ว เข้าไวออกไว กลัวตกขบวนตลอด ดูกราฟ ดูข่าว ดู volume แต่ไม่เคยมองบริษัทที่ผมถือ เหมือนมองธุรกิจของตัวเองเลย แล้ววันหนึ่ง ผมก็เริ่มเข้าใจว่า การลงทุนแบบนักเก็งกำไร กับการลงทุนแบบเจ้าของกิจการ มันต่างกันโดยสิ้นเชิง อย่างแรก เล่นกับราคา อย่างหลัง สร้างมูลค่า คนที่เล่นกับราคามักจบด้วยความเหนื่อย แต่คนที่เข้าใจมูลค่า มักจบด้วยความมั่งคั่ง และความมั่งคั่งแบบนั้นไม่ได้เกิดจากการซื้อขายบ่อยๆ แต่มันเกิดจากความเข้าใจลึกซึ้ง เหมือนที่เจ้าของกิจการเข้าใจธุรกิจของเขาเอง คำถามคือ เรากำลังลงทุนแบบไหนอยู่ เราเป็นเจ้าของกิจการ หรือเป็นแค่นักเดินผ่านตลาดที่เผลอหยิบของติดมือกลับบ้าน ลองถามตัวเองดูนะครับ แล้วเราค่อยไปต่อว่า อะไรคือความเข้าใจผิด ที่พาเราหลงทางจากจุดหมายของการเป็นเจ้าของกิจการอย่างแท้จริง มีประโยคนึงที่ผมเคยได้ยินแล้วมันติดอยู่ในหัวมานาน คนส่วนใหญ่ไม่ได้แพ้เพราะเลือกหุ้นผิด แต่แพ้เพราะวิธีคิดผิดตั้งแต่ต้น ย้อนกลับไปช่วงที่ผมเริ่มลงทุนใหม่ๆ ผมจำได้เลยว่า ผมไม่ได้สนใจว่าบริษัทนี้ทำอะไร แต่ผมสนใจว่ากราฟกำลังขึ้นหรือเปล่า ผมไม่ได้สนใจว่ากิจการมีอนาคตไหม แต่ผมถามว่าตัวนี้เล่นสั้นได้กี่เปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างในหัวผมตอนนั้น วนเวียนอยู่แค่คำเดียวคือกำไรเร็วๆ และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของวังวน วังวนของการไล่ซื้อ ไล่ขาย วังวนของการตามกระแส จนสุดท้ายเราไม่ได้สร้างอะไรที่มั่นคงเลย ผมเคยถือหุ้นได้แค่ไม่กี่วัน บางครั้งไม่ถึง 24 ชั่วโมงด้วยซ้ำ กำไรไม่กี่บาทก็รีบขาย ขาดทุนนิดเดียวก็ตัดใจทิ้ง ตอนนั้นผมคิดว่านั่นแหละคือฉลาด คัดลอสไว เล่นรอบเร็ว แต่ผมไม่เคยถามตัวเองเลยว่า แล้วมันคือการลงทุนจริง ๆ หรือเปล่า หรือเราแค่เปลี่ยนชื่อการพนันให้ดูเท่ขึ้น วิธีคิดแบบนี้แหละ ที่ทำให้เราวนลูปอยู่กับความกลัว กลัวตกรถ กลัวถือแล้วไม่ขึ้น กลัวคนอื่นรวยกว่า กลัวจนลืมคิดว่า แท้จริงแล้วหุ้นไม่ใช่ตัวเลข แต่มันคือกิจการ ลองคิดดูนะครับ เจ้าของธุรกิจเขาไม่ขายร้านกาแฟของเขาแค่ยอดขายวันนี้ตก เขาไม่ปิดกิจการแค่เพราะลูกค้าหายไป2 วัน เขาจะดูภาพใหญ่ เขาจะวางแผน 5 ปี 10 ปี เขาจะเข้าใจฤดูกาลของธุรกิจ เพราะเขาไม่ได้มาเพื่อเก็งกำไร แต่เขามาเพื่อสร้างสิ่งที่มีคุณค่า แต่ในโลกของนักลงทุนทั่วไป พอกราฟแดงวันเดียวใจก็เต้นแรง พอเห็นหุ้นตัวอื่นวิ่ง ก็เริ่มลังเลกับสิ่งที่ตัวเองถือ ทั้งๆที่เมื่อวานยังบอกว่าศรัทธาอยู่เลย การไม่มีหลักคิดที่มั่นคงคือจุดเริ่มต้นของการวิ่งตามเสียงคนอื่น จนสุดท้ายเราหลงลืมเสียงของตัวเอง เพราะงั้นถ้าเราอยากหลุดจากวังวนนี้ อยากเลิกเป็นนักเก็งกำไรที่เหนื่อยตลอดเวลา เราต้องเริ่มเปลี่ยนวิธีคิด ต้องเลิกมองหุ้นว่าเป็นแค่สินค้า แล้วเริ่มมองมันว่าเป็นกิจการ มองมันแบบที่เจ้าของกิจการมองธุรกิจของตัวเอง เข้าใจมันแบบที่เจ้าของ เข้าใจสิ่งที่เขาสร้าง และรักมันมากพอที่จะให้เวลา
แต่การจะมองแบบนั้นได้ เราต้องปัดกรอบความคิดก่อน ต้องเริ่มจากคำถามง่ายๆ ที่เปลี่ยนทุกอย่างได้เลยคือ ถ้าฉันต้องเป็นเจ้าของบริษัทนี้ทั้งชีวิต ฉันยังอยากถือมันอยู่ไหม ถ้าคำตอบคือไม่แน่ใจ บางทีเราอาจจะถือมันด้วยเหตุผลที่ไม่ถูกต้องตั้งแต่แรก และถ้าเราตอบได้เต็มปากว่าใช่ งั้นเราก็ต้องเตรียมใจไว้ด้วยว่าเราต้องเข้าใจมันให้มากกว่าที่เคย
มีครั้งหนึ่ง ผมนั่งคุยกับรุ่นพี่คนหนึ่ง เขาไม่ใช่นักวิเคราะห์ ไม่ใช่เซียนหุ้น แต่เขาเป็นเจ้าของกิจการที่สร้างธุรกิจจากศูนย์ และตอนนี้ก็เป็นนักลงทุนหุ้นแบบเงียบๆ ผมถามเขาว่า พี่เลือกหุ้นจากอะไรครับ เขายิ้มแล้วตอบแค่สั้นๆว่า ก็เหมือนเลือก partner ทางธุรกิจนั่นแหละ เลือกคนที่เราอยากร่วมโตไปด้วยกันนานๆ ตอนนั้นผมเงียบไปเลยครับ มันไม่ใช่คำตอบแบบที่นักเทคนิคจะพูด มันไม่ใช่คำตอบแบบที่คนในกลุ่ม Facebook ชอบแชร์ แต่มันคือแนวคิดเจ้าของกิจการที่ลึกซึ้งมาก การลงทุนแบบเจ้าของ ไม่ใช่การหาจังหวะเข้าออก ไม่ใช่การคาดเดาตลาด ไม่ใช่หวังรวยทางลัดจากรอบเดียว แต่มันคือการใช้สายตาระยะยาว มองผ่านราคาที่ผันผวน ไปจนถึงแก่นของกิจการจริง ๆ ถามว่าแก่นคืออะไร ก็ต้องถามกลับว่า บริษัทนี้กำลังสร้างอะไรอยู่ คุณค่าที่แท้จริงของกิจการนี้คืออะไร ถ้าตลาดหุ้นหายไปจากโลกนี้ 10 ปี กิจการนี้จะยังอยู่รอดไหม เจ้าของกิจการที่แท้จริงจะสนใจสิ่งเหล่านี้ เขาจะไม่ตื่นเต้นกับราคาหุ้นขึ้นลง เขาจะไม่ขายกิจการเพราะยอดขายเดือนนี้ลดลง เขาจะไม่เทขายทุกอย่าง เพราะข่าวลือ เพราะเขาเข้าใจว่า กิจการดีไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในชั่วข้ามคืน ผมเคยฟังคำพูดของ Warren Buffett เขาบอกว่า เวลาเราซื้อหุ้น เราควรมองเหมือนเราซื้อทั้งบริษัท ไม่ใช่แค่กระดาษใบหนึ่ง และนั่นแหละคือหัวใจของการลงทุนแบบเจ้าของกิจการ เราจะไม่สนใจหุ้นเพราะมันกำลังเป็นกระแส แต่เพราะเราศึกษามาแล้ว เข้าใจมาแล้ว เชื่อมั่นแล้ว เราจะไม่วิ่งตามคนอื่น แต่เราจะเข้าใจตัวเองมากพอที่จะกล้ายืนถือมันต่อ แม้วันที่ทุกคนกำลังขาย เพราะเราไม่ได้มาซื้อถูกขายแพง เราไม่ได้มาหวังโชค เราไม่ได้มาทดลองดวง แต่เรามาสร้างบางอย่างที่เติบโตไปพร้อมกับชีวิตเรา และนั่นแหละ คือการลงทุนที่มีแก่น ไม่ใช่แค่เปลือก
ฟังดูเรียบง่ายใช่ไหมครับ แต่มันไม่ง่ายเลย เพราะแนวคิดนี้ต้องใช้วุฒิภาวะทางการเงิน ต้องใช้ความอดทน ความศรัทธา และสำคัญที่สุด ต้องใช้ความเข้าใจในธุรกิจจริง ๆ การจะลงทุนแบบเจ้าของได้ ต้องถามตัวเองทุกครั้งก่อนซื้อว่า ถ้าฉันต้องนั่งกินข้าวกับ CEO ของบริษัทนี้ทุกวัน ฉันจะมั่นใจไหม ว่าเขาพาบริษัทไปถูกทาง ถ้าบริษัทนี้ล้ม ฉันจะเสียใจไหม เหมือนมันคือกิจการของฉันจริง ๆ ฉันรู้จักลูกค้าของบริษัทนี้ดีแค่ไหน รู้ไหมว่าเขาขายอะไรให้ใคร รู้ไหมว่าเขาแข่งขันยังไง รู้ไหมว่าเขามีจุดแข็งอะไร ที่ทำให้เขาอยู่รอดได้แม้วันพายุมา นี่คือคำถามแบบที่เจ้าของกิจการคิดทุกวัน และถ้าเราคิดแบบนั้นได้ เราจะไม่กลัวเวลาหุ้นตก เราจะไม่ตื่นตระหนกเมื่อมีข่าวลบ เราจะไม่ขายเพราะใจสั่น เพราะเราไม่ได้ถือหุ้น เราถือกิจการ และถ้าเราไม่มีคำตอบสำหรับคำถามเหล่านี้ นั่นแปลว่า เราอาจยังไม่เข้าใจพอที่จะถือมันอย่างมั่นคง
ตอนเราเริ่มเรียนรู้การวิเคราะห์หุ้น หลายคนเริ่มจากกราฟ บางคนเริ่มจากงบ บางคนเริ่มจากข่าวในหน้าเว็บ แต่ถ้าเราอยากลงทุนแบบเจ้าของกิจการ เราต้องเริ่มจากคำถามง่ายๆ แต่ทรงพลัง นั่นคือ บริษัทนี้ทำเงินยังไง อย่าเพิ่งมอง PE อย่าเพิ่งเปิดกราฟ อย่าเพิ่งดู ROE หรืออัตราการเติบโต ให้กลับมาที่แก่นแรกสุดเลย คือ โมเดลธุรกิจ ผมขอเล่าแบบง่ายๆนะครับ เราควรเข้าใจอย่างน้อย 5 เรื่องนี้ให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจลงทุน 1. บริษัทหาเงินจากอะไร มันฟังดูพื้นฐานมาก แต่น่าแปลกที่นักลงทุนหลายคนตอบคำถามนี้ไม่ได้ บริษัทนี้ขายสินค้า หรือให้บริการ รายได้หลักคืออะไร ลูกค้าหลักคือใคร ยิ่งเข้าใจลึก ยิ่งเหมือนเรามีเรดาร์ เวลามีข่าวเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนั้น เราจะรู้เลยว่ากระทบแค่ไหน เพราะเราไม่ใช่แค่นักลงทุน แต่คือผู้ร่วมทางธุรกิจ 2. บริษัทมีความได้เปรียบอะไร คนที่เป็นเจ้าของกิจการจริง ๆ จะมองหาจุดแข็งเสมอ เพราะเขารู้ว่าในโลกธุรกิจ แค่ดีไม่พอ เราต้องมีบางอย่างที่ทำให้อยู่รอดได้ในวันที่แย่ เช่น มีแบรนด์ที่แข็งแรง มีต้นทุนต่ำกว่าคู่แข่ง มีความสัมพันธ์เหนียวแน่นกับลูกค้า หรือมีสินค้าที่คนอื่นเลียนแบบได้ไม่ง่าย ๆ นี่คือสิ่งที่ Warren Buffett เรียกว่า Economic Moat หรือคู่เมืองที่ป้องกันธุรกิจจากคู่แข่ง
3. คนที่บริหารเป็นใคร เจ้าของกิจการจะไม่ดูแค่ตัวเลข เขาจะดูว่าคนขับเรือคือใคร วิสัยทัศน์เป็นอย่างไร เขาพูดอย่างเดียวหรือทำได้จริง ประวัติเคยมีปัญหาหรือเปล่า เขาให้ความสำคัญกับผู้ถือหุ้นไหม เพราะในระยะยาว คนดีๆ จะสร้างกิจการที่ดี แต่คนไม่ซื่อสัตย์จะทำลายทุกอย่าง แม้กิจการจะเคยดีแค่ไหนก็ตาม 4. บริษัทโตได้อีกไหม เจ้าของกิจการจะไม่ลงทุนในธุรกิจที่ตันแล้ว เขาจะมองหาพื้นที่ให้เติบโต ตลาดยังขยายได้อีกไหม มีสินค้าใหม่ที่ต่อยอดหรือเปล่า ขยายไปต่างประเทศได้ไหม ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ เราจะรู้ว่ากำไรที่เห็นวันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นของสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นหรือเปล่า 5. แล้วราคาหุ้นล่ะ ข้อนี้คือเรื่องสุดท้าย แต่หลายคนกลับเริ่มที่ข้อนี้ก่อน เจ้าของกิจการจะไม่ตัดสินธุรกิจจากราคาหุ้น เขาจะประเมินมูลค่าที่แท้จริง แล้วค่อยตัดสินใจ เหมือนเวลาคุณจะซื้อบ้าน คุณต้องรู้ก่อนว่า บ้านนี้มูลค่าจริง ๆ เท่าไหร่ ไม่ใช่แค่เห็นคนแห่ซื้อแล้วกระโดดตาม เราใช้เครื่องมืออย่าง PE PB DCF ไม่ใช่เพื่อโชว์เท่ แต่เพื่อให้รู้ว่าเราจ่ายแพงเกินไปหรือเปล่า นี่แหละครับ คือแก่นการวิเคราะห์หุ้นแบบเจ้าของกิจการ เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ไม่ซับซ้อน แต่ต้องใช้วินัยและเวลา คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกบริษัทในตลาด แค่เข้าใจลึกๆสัก 2-3 บริษัท ที่คุณเชื่อมั่นมากพอจะถือมันไว้นานๆ เหมือนเป็นกิจการของคุณเอง และถ้าคุณทำแบบนี้ได้ พอร์ตคุณจะเริ่มเปลี่ยน จากตารางราคาสีเขียวแดง กลายเป็นกิจการที่คุณภูมิใจจะเป็นเจ้าของ การวิเคราะห์แบบเจ้าของกิจการ ไม่ใช่แค่เรื่องของหุ้น แต่มันคือทักษะการมองโลก ที่จะเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้เงิน และเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิตของคุณไปตลอดกาล
ชายคนนี้ชื่อว่าพี่วิชัย เขาไม่ใช่เซียนหุ้น ไม่เคยออกสัมภาษณ์ตามสื่อ ไม่เคยโพสต์อวดกำไรในกลุ่มใด ๆ เขาเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่เปิดร้านซ่อมวิทยุเล็กๆ ในจังหวัดนครปฐม แต่วันนี้เขามีอิสรภาพทางการเงินเต็มตัว ไม่ต้องทำงานอีกต่อไป มีเงินปันผลไหลเข้าทุกปี และใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับสวนหลังบ้าน ทั้งหมดนี้เพราะเขาถือหุ้นตัวเดียวมาเกือบ 20 ปี ผมได้มีโอกาสนั่งคุยกับพี่วิชัยอยู่หลายชั่วโมง บทสนทนานั้นเปลี่ยนมุมมองการลงทุนของผมไปตลอดชีวิต ผมถามเขาว่า พี่ไม่กลัวเหรอครับ ถือแค่ตัวเดียวมันเสี่ยงนะ เขาหยุดคิดแป๊บหนึ่งแล้วยิ้มบางๆ ก่อนพูดว่า คนที่ไม่เข้าใจธุรกิจตัวเองต่างหากที่เสี่ยง แต่ถ้าศึกษาดีพอ มั่นใจพอ และเลือกกิจการที่เรายอมเป็นเจ้าของได้ทั้งชีวิต การถือแค่ตัวเดียว มันคือความกล้าไม่ใช่ความเสี่ยง ผมนิ่งไปเลยครับ พี่วิชัยถือหุ้นของบริษัทผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเจ้าหนึ่ง บริษัทที่ขายของใช้ในชีวิตประจำวัน มีเครือข่ายกระจายสินค้าทั่วประเทศ สินค้าขายดีทุกช่วงเศรษฐกิจ แม้แต่ตอนวิกฤตก็ยังเติบโต แต่ที่สำคัญที่สุด เขาเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง เขาเล่าให้ฟังได้ว่าโรงงานอยู่ตรงไหน ใครคือคู่แข่งหลัก กลยุทธ์การตลาดของบริษัทคืออะไร และที่สำคัญเขาตามอ่านรายงานประจำปีตลอด เหมือนอ่านหนังสือพิมพ์ประจำบ้าน เขาไม่ได้หวังรวยเร็ว เขาแค่เลือกหุ้นที่อยากเป็นเจ้าของ แล้วร่วมเดินทางไปกับมัน เขาไม่ได้เปลี่ยนหุ้นทุกเดือน แต่เขาศึกษาบริษัทนั้นทุกปี เปรียบเทียบกับปีที่แล้ว ดูว่ากำไรเติบโตจริงไหม ผู้บริหารยังรักษาคำพูดหรือเปล่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงในโมเดลธุรกิจหรือไม่ เขาบอกว่า การลงทุนของพี่มันไม่เร้าใจหรอก มันเหมือนการดูต้นไม้โต วันแรกปลูกไม่เห็นอะไรเลย แต่ถ้าดูแลดีมันจะโตอย่างมั่นคง วันหนึ่งจะให้ร่มเงาโดยไม่ต้องเร่ง และใช่ครับ วันนี้ต้นไม้ของพี่วิชัยกำลังให้ร่มเงา ให้ผลไม้ ให้ความสุข ทุกปีเขาได้เงินปันผล มากพอจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พาลูกไปเที่ยว ปลูกผัก ดูพระอาทิตย์ตก โดยไม่ต้องเปิดแอปดูกราฟทุกวัน ผมถามเขาว่า พี่เคยคิดจะขายบ้างไหมครับ เขาส่ายหัวเบาๆ แล้วพูดว่า ไม่เลย พี่ไม่ได้ถือหุ้นเพื่อขาย พี่ถือหุ้นเหมือนถือบ้าน บ้านที่สร้างมาด้วยศรัทธา ด้วยความเข้าใจ และอยู่สบาย คำพูดนั้นยังอยู่ในใจผมจนถึงตอนนี้ เรื่องของพี่วิชัยอาจไม่ใช่ทางของทุกคน แต่สิ่งที่ผมเชื่อก็คือ มันสะท้อนแนวคิดบางอย่างที่ทรงพลังมาก นั่นคือ การลงทุนที่ดีที่สุด คือการลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจ และศรัทธามากพอจะถือมันแม้วันพายุเข้า และศรัทธานั้นต้องไม่ใช่อารมณ์ แต่ต้องมาจากความเข้าใจลึกซึ้ง เหมือนเจ้าของกิจการ ที่แม้โลกจะสั่นคลอน เขาก็ยังยืนอยู่กับสิ่งที่เขาสร้างโดยไม่หวั่นไหว ถ้าคุณหลับตาแล้วลองถามตัวเองว่า เราลงทุนไปเพื่ออะไร คุณจะตอบได้ทันทีไหม คือเพื่อเกษียณเร็ว เพื่อซื้อบ้าน เพื่ออิสรภาพ หรือเพียงแค่ไม่อยากตกขบวน คำถามนั้นฟังดูธรรมดา แต่ความจริงคือมันเป็นคำถามสำคัญที่สุด เพราะถ้าเราตอบไม่ได้ เราจะใช้ชีวิตการลงทุนเหมือนเรือไร้หางเสือ จะซื้อก็ซื้อเพราะคนอื่นบอก จะขายก็ขายเพราะกราฟตก จะถือก็ถือ เพราะใจไม่กล้าออก จะเข้าก็เข้าตามกระแส สุดท้ายไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลยจริง ๆ สักอย่าง มีคำพูดหนึ่งที่ผมชอบมาก คนที่ใช้เงินอย่างฉลาด คือคนที่รู้ว่า เขาไม่ได้ต้องการเงินมากขึ้น แต่ต้องการอิสระมากขึ้น และอิสระนั้นไม่ได้มาจากการเทรดให้เก่ง ไม่ได้มาจากการตามข่าวให้เร็ว ไม่ได้มาจากการถือหุ้นเยอะๆ แต่มาจากความเข้าใจที่ลึกขึ้น ว่าทุกบาทที่เราใช้ไป ทุกหุ้นที่เราถืออยู่กำลังพาเราไปที่ไหน เรากำลังเป็นเจ้าของกิจการ หรือแค่เกาะเรือคนอื่น เพราะกลัวตกน้ำ เรากำลังใช้เงินเป็นเครื่องมือ หรือปล่อยให้เงินเป็นเจ้านายเรา เรากำลังสร้างพอร์ตที่มีความหมาย หรือแค่พอร์ตที่ดูดีตอนคนอื่นส่อง บางครั้งเราไม่ต้องลงทุนเก่งกว่าคนอื่น แต่แค่ต้องเข้าใจตัวเองให้มากพอ รู้ว่าเราลงทุนเพื่ออะไร รู้ว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน รู้ว่าเรายืนอยู่ตรงไหนในเส้นทางนี้ คุณไม่จำเป็นต้องเป็น Warren Buffett คุณไม่ต้องถือหุ้นแล้วได้เงินพันล้าน แต่คุณสามารถมีความสุขได้จากกิจการที่คุณเข้าใจ จากพอร์ตที่เรียบง่าย จากเงินปันผลที่พอเพียง จากการตื่นมาทุกวัน โดยไม่ต้องเปิดแอป ด้วยหัวใจที่เต้นรัว บางทีการลงทุนที่ดีไม่ใช่การที่เราชนะตลาด แต่คือวันที่เราไม่ต้องแข่งกับใครอีกแล้ว วันที่เราอยู่เฉยๆได้ แล้วรู้ว่าเงินกำลังทำงานแทนเรา เพราะเราเคยทำการบ้านอย่างเข้าใจ และเชื่อมั่นกับมันอย่างเต็มหัวใจ ก่อนคุณปิดพอดแคสต์นี้ ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองช้าๆสักคำถาม วันนี้ฉันกำลังลงทุนในสิ่งที่ฉันอยากเป็นเจ้าของอยู่หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือยังไม่แน่ใจ ไม่เป็นไรเลยครับ เพราะการลงทุนที่ดีที่สุด อาจเพิ่งเริ่มต้นจากคำถามเดียว ที่เปลี่ยนวิธีมองโลกของคุณไปตลอดชีวิต ขอบคุณที่ร่วมฟังจนถึงบรรทัดนี้ หวังว่าคุณจะไม่เพียงแค่ฟัง แต่จะกลับไปรู้จักหุ้นในพอร์ตตัวเองอีกครั้ง เหมือนเจ้าของกิจการที่รักในสิ่งที่เขาสร้าง ไม่ใช่นักล่าโอกาสที่วิ่งตามความกลัวของตลาด แล้วคุณล่ะ อยากเป็นเจ้าของกิจการ หรือแค่นักเดินผ่านคำตอบนั้นไม่มีใครตอบแทนคุณได้เลย